สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิป EP 3ที่น้องกับส้มแล้วก็ผมจะมาเล่นเกมอากันอีกทีนึงนะก็คือในที่นาย The Forest นะครับ
ใช่ครับ
เออแล้วก็อย่ายึดช่องของผมตามเคยแล้ว
ผมไม่ได้ยึดอันน้ำนายไม่ให้ผมพูดอะไรเลยเหรอ
ก็คุณนะจะยึดช่องของผมให้ได้
หนูตัวเล็กพอที่จะปั่นได้ไหม
คืนแรกไอ้กวางมันจะไม่ทำอะไรเรานะ ก็ถ้าเกิดเรา
พื้นที่สองพื้นที่สองล่ะ
คืนที่สองกวางมันจะทำร้ายเราแล้ว
ไม่ทำ เริ่มทำอะ
ซ้อมมันจะข่วนหน้าเราห้ารอบข่วนห้ารอบตายแล้วมั้งสร้างแผนที่
เราจำได้ผมเคยมีไอเนี้ยแล้วอันนั้นนายจำได้ไหมที่เป็นกระเป๋าที่เก็บได้สิบห้าอันน่ะ
ใช่ใช่ใช่อะไร
ที่ผมที่ผมได้อะที่ผมกับอันน้ำนายได้อะ
ใช่
แต่น้องได้หรือเปล่า
ไม่
น้องไม่เคยได้เลยอะไอกระเป๋าสิบห้าอันน่ะ
อืม
ไอกระเป๋าที่แบบมันเป็นแบบเก็บของได้สิบห้าอันน่ะ
ใช่ไม่เคย
โหพี่เคยได้
ให้คุณหิวเดี๋ยวลองกินกันไหมหนูขอลองชิม
น้องก็กินไปดิ
อืมคนแรกเลยนะ
ก่อนที่มันจะระเบิดตุ้ม
อ้ามนายก็ชอบพูดอะไรนะ
อันนี้หนู
อะไรนะ
ไอ้หนูควรทำเองหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
อย่าเพิ่งพูดถึงโอเคฉันทำคลิป
ขอพี่ขอลองชิมหน่อย
โอเค อันนี้ฉันสร้างเอาไว้เล่นๆไอ้ยพวกนาย
อร่อย
ฉันสงสัยว่าไอ้
น่าไม่กินเหรออร่อย
ไอ้ที่ ที่กับดัก
ไม่
ไอ้กับดักอันเนี้ย ฉันขอลองเอาไปกับ
นี่คุณไฟจะหมดแล้ว
นายคิดว่าเราโกทำเองเหรอ
เอ้ยพวกนาย
อืม
น้องกับส้มมาเร็ว ฉันจะไปหยิบเป็ดตกปลาแล้ว
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวฉันหยิบให้
น้องตามพี่มาเลย
อืมอืม
เดี๋ยวฉันขอโยนทิ้ง
มา
ไปไหนวะ
ไปก่อน
มา
เออ
อืม
ไอหมาป่า
แขนแขน
กูแขนไอหมาป่ามึงไปเลยนะ
เอาไป พวกนายเอาไป เบ็ดตกปลา
น้องไปไหนแล้วอะ
แล้วส่วนอันเนี้ยฉันสร้าง
อ๋อนั่นไง เจอแล้ว
อันเนี้ยคือกับดักที่ฉันสร้างมาเฉยๆ ฉันจะสร้าง
เดี๋ยวผมไปเอาเบ็ดตกปลาก่อน
หนูก็จะไปเอากับ
อืม จะสร้าง ฉันเอาเป็ด ฉันขอเอาไอ้อันเนี้ยไปใจวางเสร็จไอ้กระต่ายก่อน
ผมตัดไม้ก่อน
สร้างกับดัก กระต่ายมันจะได้ติดกับดัก เหมือนจะมีใครหิวสักคนหนึ่งนะ
น้องหิวเหรออันนาย
อืม พี่กุล
ไม่ใช่
โอเคกลางคืนกำลังจะมาแล้ว โอเค ฉันเอาเนื้อมาให้พวกนายแล้วนะ เรามาสลับหน้าที่กันไหมน้องเป็นคนตัดไม้ส้มเป็นคนตัดไม้เดี๋ยวนะจะเป็นคนหา
ไม่เอาหนูจะเป็นคนทำอาหาร
ไม่ได้
มันไม่มีหรอกคนทำอาหารนะใช่ไหม
ทำอะ ใช่ใช่
ไม่ใช่ก็คนสำหรับคนปิ้งอ่ะ ที่เอาเนื้อไปปิ้งไง
ก็น้องก็ทำอาชีพฆ่าสัตว์ก็พอ ก็ขวางไปฆ่าใน
ใช่แล้วก็มาย่างให้กิน
ใช่
ตอนนี้ผมอยู่แคมป์คนเดียว
ตอนนี้ฉันก็กำลัง
โอ้ไม่ได้ปลาเลย
เฮ้ยแล้วทุกคนเงียบๆกันทุกคนเงียบๆ
ตอนนี้ฉันก็ <laughs>
โอเค พูดต่อได้ เพราะผมอยากให้คนเงียบไปทั้งนั้นแหละ
เอ้ย เอานะตาย เดี๋ยวไปช่วย
อะไรหนูไม่ได้ขาย
ตายอะไรอ้อหมาป่า
น้ำน่านเสียชีวิตแล้ว เอ้านี่ไง
เอ้ยไป เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาชมน้านะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
น้องอยู่ไหนอะ
หนูอยู่นี่
เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาน้องไปก่อน
เอาไปเอาไปเดี๋ยวขอสร้างเบ็ด
เอาเอาเอา
เฮ้ยหยุด
ไม่ไม่ไม่ผมผมขอโทษพี่ขอโทษ
อืม
เอาไปวางไว้ตรง
เอาไปว่างน้องคอยดูนะ
เอ้ยหยุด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 เดี๋ยวอีวิทาเดี๋ยวจะเอาผ้ามาแผ่มาชุบแล้ว เอาไว้วันพรุ่งนี้นะ
อ่ะ
โอเคไหม
โอเค
ป้า
เอาศพน้องไปย่างเถอะไหม
เอ้ยหยุดหยุดหยุดเศร้าเศร้าวาง
อะไรยังไม่ได้เอาศพไปย่างเลยพี่พูดเล่น
เศร้าเศร้าวางแล้วนั่นก่อนเดี๋ยวฉันชุบ
กินหรือเปล่าเนี่ยที่วางไว้เนี่ยเดี๋ยวหมดหมานะ
น้องกิน
ก็คือไม่ชอบกินเลยใช่ไหม
วางเลย โอเคเดี๋ยวนะ
ไม่อยากกินอ่ะ
ขอจับน้ำไป
อร่อยนะ
ไปพิธีกรรมก่อน
เอาไปลงน้ำ
อย่า
ตอนนี้ เราขอพิธีกรรมก่อนสักแป๊บหนึ่ง
พี่แค่ล้อเล่นเองอะ
พิธีกรรมเพื่อเพื่อจะลองทำอะไรแบบนี้อะลุงครับ เอาอันนี้ไปเลยนะครับ เอาได้หรือลุงไม่รับครับอ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวค่อยรับวันพรุ่งนี้สิเนาะ
ผมขอละ ผมต้องน้องเอาน้ำนายเอาศพน้องไปเล่น
โอเค เดี๋ยวค่อยชมเดี๋ยวค่อยชมวันที่ห้าแล้วกัน โอเคซ่อนนายได้ขากระต่ายมาแล้วหนึ่งอันแล้วนะเอาอันนี้หายไปไหนอะอ๋อหายอ่าลืมไปแล้วว่าน้องหายไปไหน
สบาย
เออเออเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเจอศพแล้วเจอศพแล้วนะนะเอาไว้วันที่ห้าเดี๋ยวค่อยมาซุมนะโอเคไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยซุมเดี๋ยวจะต้องไปฟาร์มของกดแป๊บนึง
พี่ไม่เอาศพน้องเล่นด้วยแต่นะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาศพน้องไปฝากกับคุณลุงก่อนพี่เอาศพน้องไปฝากกับคุณลุงขายปลาก่อนไอ้กับกับไอ้เนี่ยไอ้กับไอ้พี่เอาศพน้องมาวางไว้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวขอจับหมาป่าเดี๋ยวขอ
ไม่เอาจะอยู่ที่แคมป์
หิวหิวหิว
จะอยู่ที่แคมป์ไม่เอา
รู้แล้ว
โอ้คุณไม่กินใช่ไหม
หนูก็เลยกินแทน
ได้เปล่า
ใช่เดี๋ยวน้องจะกินแทน
ไม่เอาให้น้องกินแทนเธอได้ยังไงเยอะแยะ
อร่อย
เออหนูไม่กินอยากกินให้หนูเถอะจะกินไหม
ไม่
ไอ้คนเราเดียวหมาป่ามันจะมากินศพแล้วเนี่ย
เอาเว้ย เอาศพน้องหายเฮ้ย
ก็อยู่ตรงนี้ไง
หมาป่า
ไม่กินใช่ไหมถามอีกทีหนึ่ง
ซ่อมฆ่าหมาป่าเร็ว
ไม่กินครับ
หนูกิน
อืม
ซ่อมฆ่าหมาป่าก่อนซ่อมฆ่าหมามา
แล้วก็ว่าง
ดีมากวันหลังไม่ซื้อมาให้กินนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ่อมฆ่าหมาป่าก่อนตอนนี้จะตาย
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ดีไหม
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ตอนนี้หนูตาย
ดีเปล่า
อร่อย
เออ มันไม่กินก็อยากกินเชอร์รี่เอออะไร
ซ่อมหิวเหรอ
ลูกอะไร
ผม
เอลมี
น้ำน่าเรียกอะไรวะลืมละฮะเรียกอะไรวะลืมละ
พ่อครับ
เออเรียก
ตกปลา
คุกกี้
เออ มันไม่กิน
คุกกี้ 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 คุกกี้
มันไม่กิน
ปุ๊ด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 
อะ การตกปลามันก็ยากดีนะ
สาระไร้สาระชิ้นดีเลย
กินนี่ไหมทูน่า
ส้มพาน้องมาดูนายหน่อย
เขาเอาไว้ให้แมวกินนะนะน้อง
ส้ม
เดี๋ยวศพน้องไปไหนแล้ว
อ๋ออยู่กับนายเองตอนนี้พาน้องไปตกปลาด้วย
ที่ไหนอะ
อ๋อส้มดูส้มมองดูเขาว่าชีวิตใหม่ก่อน
โอ้
น้ำหน้าหนูหิวปลา
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยว เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอจับน้องไป
จะชุกหนูได้ยังเนี่ย
อืมยัง
ศพน้องหล่นน้ำ
อยู่ในศพหนูหล่นน้ำช่วยด้วย
ดูเร็ว
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวขอจับ
โอ้ ไฟจะหมดแล้ว
หนูมีไฟอยู่ในตัวอยู่นะ
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
น่าจะเอาไปเผาได้
เฮ้ย
อะไร
วาง
ฮะ
วาง
เอากวางไหนไหนกวาง
กำลังจะมา
ถ้าเอากวางไปให้ถ้าเอาน้ำไปให้กวางเร็ว
ทำไม
ยัง
ทำไมอ่ะ
กวางมันไม่ทำถ้าปล่อยถ้าปล่อยน้ำก่อน
ได้
เจ้ากวาง ฉันจะเอาของมาให้นายกินนะ
เฮ้ยอย่า
ไปนั้นไง
ฉันจะเป็นพันธมิตรกับนายมานี่เร็ว
ใช่ฉันจะเป็นพันธมิตรกับนาย
เออ
ฉันขอสัญญาว่าฉันจะอยู่เคียงข้างนาย
ไม่
เออเออว่างว่าง
แม่ง
ไปตกปลา
โอ้ยอันนั้นนายเอาศพน้องไปไหน <laughs>
เอาไว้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 
เล่นศพน้องทำไมวะ อู้อู
โอ้
้
ย
ถ้าสมมติอารมณ์นายตายจะเล่นศพอารมณ์นาย
เดี๋ยวพี่เอาศพน้องไปไว้ที่ทีดีที่พี่พี่ไม่เล่น
เอ้ยหยุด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 อะดีดีตอนนี้มันไม่ดี เดี๋ยวฉันมาเขาไปนอนอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เอออันน้ำนาย อย่าเอาศพน้องไปเล่นนะ
อืม แล้วไฟมัน
เอาจะให้น้องนอนขาพาดแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวพี่เอา
เอา
น้องไปนอนตอนนี้
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเราพาน้าไปไว้ตรงนี้กันก่อน
ว้าย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเออใช่เรายังไม่ได้มีเตียงเลย เดี๋ยวเราจะสร้างเตียงแล้วเราก็จะพาน้องไปนอนตรงเตียง
น้ำนาย
อะอะไร
ดูน้ำนายมองมาที่ผม
ตอนนี้แกไฟไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
น้ำนายมองมาที่ผมน้ำนายดูนี่น้ำนายดูนี่
มาสิ
หาแม่เราก็เอาคุกกี้ให้หนู หนูกิน
อืมชอบฉากนี้มากเลย พาน้องไปตัว
เร็วๆช่วยชีวิตหนูหรือยัง
ยังไม่ถึงวันที่ห้าเลย
เดี๋ยวทำ
เดี๋ยวผมโดนใครอ่ะ ผมโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อผมหิวตายเหรอ ผมผมยอมตายดีกว่า
แม่
ผม
หนูเอาไว้
อ่ะ
เดี๋ยวมึงนะพี่กุ๊ด
น้อง
พรุ่งนี้จะได้ไปดูพี่
โอเค เดี๋ยวจะพาส้มกับน้องไปนอนไว้ตรงนี้ก่อนส้มเอาไว้ชุบส้มชุบวันที่สี่น้องชุบวันที่หนึ่งร้อยส้มคิดว่านายชั่วร้ายหรือเปล่า
ไม่นะอันไหนก็เท่าเทียมกันเนี่ย
ก็พาน้องไป ก็ชุบน้องวันที่หนึ่งร้อย
ชุดน้องน้ำน่านวันที่หนึ่งร้อยชุดชุบพี่วันที่สิบสี่เอ้ย ชุบพี่วันที่สี่ชุบน้องวันที่หนึ่งร้อย
แม่หนูจะออกจากดอนเลยนะ
โอเค โอเค ชุบก็ชุบเอาเล่นชุบ
เอา น้ำนายชุบผมหน่อย
โอเค โอเค
ชุบหนูด้วย
น้อยไม่ทำกับบ้านเหรอ
ทำไมทำ
โอเค
อ้อนแม่นะไม่อยากทำช่วยหนูด้วย ช่วยหนูก่อนสิ
ดูของส้มก่อน
ขอบคุณครับ
ช่วยหนู
ตอนนี้ค่าไปแห่ฉันหมดไปแล้วนะโอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ตอนนี้หนูหิว
อืม กิน
โห
ยาวสิ้นเปลืองไปหาเนื้อ เดี๋ยวนี้เลยนอนน้ำหน้าไปหาเนื้อเลยไปรีบไปหา
ผมขอกินปลาตัวหนึ่ง
สร้างเอาเป็ดไป
ว้าว อุ๊ยยงบ้า
ปลานี้ก็ตกมา
หนูต้องตกปลาก่อน
พี่เดพี่ไปตกปลา
เอ้ยน้องต้อง
เจ๊คุณหนูฝากตกปลาแทนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ต้อง
พอดีหนูจะเก็บแครอท
น้องตามฉันมาเลยน้องตามนายมาเลยน้องรีบตามนายมา
ทำไมตกปลาทำไมตกปลา ถ้าน้องไม่ตก ถ้าน้องไม่ตกปลาเองก็
อ๋อตามนายมา
น้องก็ไม่ได้กินอ่ะอะ
อ๋อตกปลาตรงน้องตกปลาตรงวงกลมตรงเนี้ย
เอา
ตรงวงกลมตรงเนี้ย ถึงน้องจะ
เดี๋ยวหนูเก็บผักอยู่น่ะ เอาผลไม้ด้วยไหมหนูเก็บให้
โอเคก็ได้
ผลไม้สองอันนะ
งั้นงั้นเดี๋ยวพี่ตกให้น้องกูเลยก็ได้
โอเค เดี๋ยวฉันจะขอเปิดหีบก่อนไม่ไฟฉายเก่าดีเลยจะได้เอาจะได้ใส่พิฆาตดวงตาไปกวาง
หายแล้วดึกไอ้เหี้ย
ใส่พิฆาตดวงตาฮ่าฮ่าฮ่ากวางมาเร็ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
มารีบวิ่งเลย
เร็วๆ พี่รออยู่ที่เต็นท์
มาแล้ว
มาเร็ว
อุ้ย
โอเคดีนะที่ฉันสร้างเตียงเอาไว้ฉัน
เราจะต้องไปหาน้องไดโน
วายวายวายขี้ขาดตาขาว
น้องน้อง น้องน้อง
วาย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 
น้องน้ำ น้องน้ำน้องน้ำ
หืม
ถ้าสมมติว่าน้องตุยเมื่อไหร่ ผมจะพาน้องไปนอนอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติผมไม่มีผ้าพันแผล ถ้าสมมติว่าผมไม่มีผ้าพันแผลแล้วผมไม่มีเตียงผมจะโยนน้องไปทิ้งลงน้ำ
อย่า
โอเค
โอเคหนูกินองุ่นก่อน
ไม่ทำผิด
หนูเผาองุ่นก่อนนะองุ่นย่างเคยกินป่ะองุ่นย่างก็คืออันนั้นก็คืออะไรอยากรู้ไหม
คือ
อะไรอะ
ก็คือ
คืออะไร
อะไรอะ
อันนี้ไงลูกเกดอืมย่างแล้วก็กินเป็นลูกเกดเลย
What the hell?
วัตถุเร็ว
โอ้ยหิวอะมันมีอะไร
หิวก็ไปหาอะไรกินสิครับคุณน้อง
เจอปลาแล้ว
เฮ้ยนั่นมันปลาฉัน
เอ๊ะ
ฉันอุตส่าห์ตกปลามาห้าตัวแล้วมันตกยากอีกด้วยมานี่เลยมานี่เลย
อี ขอโทษนะหนูกินไปแล้ว
ถ้าเกิดวันไหนน้องตายอะน้ำนายเขาจะเล่นศพน้องระวังให้ดี
โอเคเดี๋ยวหนูสัญญาหนูจะไปหาปลากับเนื้อมาให้
ดีดีดีถ้าสมมติน้องยังไม่ทำนะจะจับน้องใส่ถุงแล้วก็ออกเกมเพราะถ้าสมมติพาน้องใส่ถุงแล้วก็ออกเกมมันจะเป็นบั๊กทำให้น้องเสีย Robux เสีย Robux เสร็จแล้วใช่ไหมเสีย Robux น้องก็จะได้ไม่เกิดมาอีกทีหนึ่งซ้อมมันขอทุกมันคือบั๊กของเกม ฮ่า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 
เอานายหนูเอาเนื้อกระต่ายมาให้แล้วนะย่าง
เอาเนื้อหมาป่าห้าตัว
เดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อน ได้เวลาตัดไม้ละ
โอ้ยฉันไปตกปลาก่อนดีกว่าอ๋อคืนนี้จะมีปีศาจมา โอเค
โอเคเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมถูกไหมอะทุกคน
มั้ง
โอ้ยไฟเกิดจะดับ
ผมไปตัดไม้อยู่อย่าพึ่งนะเฮ้ยชิบหายผมจะหิวตายว่ะ อ้า
พี่คุณรีบไปกินตรงเต็นท์แล้วตรงเต็นท์มีนะ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวหนูเอา
กิน
อ้าวโอเค ฉันต้องไป
เร็วๆพี่ต้องการอาหารอีก
ฉันต้องไปหาเหล็ก
แป๊บนึงหนูกำลัง
พวกนาย ฉันต้องการเหล็ก
ไม่รู้
ฉันต้องการเหล็ก
พี่จะ
ไม่รู้
พี่จะหิวตาย
หมายถึงฉันแค่กำลังจะบอกว่าฉันต้องการเหล็กเฉย
พี่กำลังจะหิวตุย
พี่คุณแป๊บนึงนะหนูกำลังวิ่งไปหาแล้ว มาแล้วคารอทกินได้ก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้เอามาเร็วเร็ว
เอาไปเลยห้าอัน
เร็ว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 
ๆ เดี๋ยวฉันขอออกเดินทางไป
กิน กิน
เดี๋ยว
ต้องการ
กิน
ฉันขอ
อีกไหม
ต้องการอีกต้องการอีกต้องการอีกอะ
เดี๋ยวฉันขอออกเดินทางไป ไปหาของนั่นก็คือเหล็ก
แล้วก็หาน้องไดโนด้วยนะ ถ้าเจอน้องไดโนก็บอกมาด้วย
น้องในโดมมันต้องฆ่าหมาป่าหนึ่งร้อยตัวล้อเล่นล้อเล่นฆ่าหมาป่าหลาย ๆ ตัวเลย
แต่ละกว่าเราจะเจอน้องไดโนเหรอ
พี่ควรเอาองุ่น แต่หนูจำได้หนูเคยเจอน้องไดโนและหนูจำทางได้
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นน้องดูในคลิปครับอันน้องดูในคลิป
ไม่ใช่
มันจำไม่ได้เหรอที่ที่เราเจอกันแล้วเราก็แล้วเราก็ไปเล่นกับเด็กๆอะทุกคนมาแล้วนะอาหาร
คือ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ไปหา
ถ้าเขาเปิดหีบก่อน
เออ
ถ้าสมมติเราจะได้น้ำมันเครื่องฉันก็จะเอาไปให้พวกนายกิน
ชีวิตพี่ไม่มีมุ่งหมายเลยว่ะ วันวันๆเอาแต่แดก
ไม่เป็นไรคุณ
ลองซ่องบี
วันวันๆเอาแต่แดก ไม่ทำอะไรเลย ขอวิจารณญาณ คลิปนี้มีคำหยาบคายมากมาย
เฮ้ย
หยอกเล่นหยอกเล่น
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดขโมยช่อง
คำเตือน
แต่พี่แป้งยังโดนขโมยชอบ
คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายติดมานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร
คลิปนี้มีคำเนื้อหา
ดูได้เด็กดูได้
คลิปนี้โดนขโมยช่องห้ารอบแล้วเนอะ
คลิปนี้มีเนื้อหาอาจจะมี
เฮ้ยอันนั้นนายต้องรีบมาตรงนี้ที่หนูมาเลย
อาจจะมีคำหยาบโผล่
อ้าวหนูต้องออกมาเข้าใหม่ใครจะออกเป็นเพื่อนหนูเนี่ยเอาน้ำนายที่คุณ
ไม่อะ
เอา
งั้นน้องก็ไปเล่นด่านตามใจเลยเชิญ
ไม่เอาอยากเล่นกับไอ้คุณกับน้ำนายไม่เอาละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะก็ออกแล้วนะก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนมาถ้าผมว่าน้องจะเข้าก็ตามมาได้
ไฟมาถึง
แต่เป็นแบบนี้นะเอาหน่อย
ร้อยร้อยใหญ่ขึ้นแล้ว ชิปหายแล้ว
ค่ะหาเราไม่ต้องอ่ะ
ว่านั้น
หืม
ว่าลองกดกากบาทดู
เอาเปล่าเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเอาไหม
พี่ ขอลองชิมคำหนึ่งก็ได้
ไม่เอาละคงจะเอาไปทิ้งละ
กินให้หมดไปเลยนะ
ซ้ำรีบลุกขึ้นเร็ว
ดีไหมอร่อยไหม
ก็เลย
หึ
ซ้ำเร็ว
ดีเหลือสุดท้ายแล้วเนี่ย
ซ้ำไปฆ่าพวกนั้นเร็ว
แล้วอ้าวน้ำเป็นแบบนี้ทำให้หน่อย
อ๋อเนี่ยไม่ดี อ๋อนะนายรู้แล้ว
หืม
เนี่ยขอนะมันไม่ดี
เพราะว่าหนูต้องไปนั่งเที่ยวนั้นนะเพราะว่า
โอเคก็ได้
มันใกล้บ้านหนู
โอเคเชิญเลยชอบเนี่ยของผมมันก็ดีแล้ว เดี๋ยวนะจะลองไปนั่งตรงนั้นดูมันดีเลย อะไร
เอากงเหรอ
เหล่ากงน้องต้องพูดว่าเหล่ากง
เอาโอเค
ส้มส้มมาไปหาดิ
ลองไปแล้วจ้ะ
ส้มส้มอีกไม่ช้าเดี๋ยวฉันก็จะออกจากบ้าน
เอาอันนั้นอันนั้นนะทำไมมันหมุนไม่ได้อะ
อ๋อน้องซ่อมกล้องต้องกดแบบนี้กดเหมือนจะออกแล้วส้มก็กดเชื่อมต่อ แล้วน้องก็จะพบว่ามันจะให้เราเข้าได้ น้องกดว่าใช่เลย
อืมกดให้ละ
ชิบหาย
น้องรอยาวๆน้องรอ
ฟ้าจะผ่าใส่กูไหมเนี่ย เฮ้ยอำนาย
ไม่มีอะไรแบบนี้
น้องมาตะเกียนนายขึ้น
โอเค
ขึ้นไหนเนี่ย ขึ้นภูเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกมเนี้ยถ้าสมมติเราเข้ามาแล้วเพราะว่าน้องเพราะว่าน้องจะตายทำไมก็เท่ากับนายจะได้โดนน้องแบบสบายใจ
เดี๋ยวพุทธ
แต่ ฟัง
ฉันจะไม่ผิด
โอสาบานนะหนูจะหาน้องนายกิน
โอเคส้มส้มถ้าเราออกเกมกันเราจะเข้าตามน้อง
ไม่ใช่หนูครบแล้ว
โอเคดี
ครูช่วยผมด้วย ผมหิวตาย
โอเคส้มตายไปก่อน
เอื้อ เออ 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 เออ
โอเคส้มเสียชีวิต
โอเคอันนี้ได้ถึงเวลา
ถึงเวลา
ทุกชีวิตออกญี่ปุ่น
โอเคโอเคไม่มีผ้ามันแผลแล้วนะส้ม
เออน้องนำมันให้หนูออกอีกแล้วอ่ะไม่จะอ่านนายทำไม
โอเคเดี๋ยวส้ม
ทุกคนช่วยผมด้วย
จะเซยกล้วยทอดส้มส้มออกเกมก่อนเลยส้ม
แล้วเราปิดคลิปได้ยังอะ
ปิดคลิปเลย
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวมาดูคลิปกัน